สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามช่องภีมอมูเลตหรือว่าภีมสวนบักกุลานะครับ ในคลิปนี้ ผมอยากจะให้ดูภาพเหล่านี้ก่อน ที่จะให้ความกระจ่าง ในข้อสงสัยหลายๆท่านที่คอมเมนต์มา ในเกี่ยวกับการสร้างเหรียญ หลวงปู่ทวดวัดภูม่านฟ้ากันนะครับเชิญติดตามชมครับ
บล็อกตะกั่วถวายหลวงพ่อไว้เลยนะครับผมครับ
อืม กระทัดรัดดี
คือเขาแนะนำว่าถ้าผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นี่ต้องอย่าเอาอย่าอย่าใหญ่มาก
เดี๋ยวใหญ่เกิน
ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ครับ
กระทัดกระทัดกระทัดรัดเล็ก นิดนิดนิดเดียว
ก็ต้น วันนี้ ผม อยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะครับอยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อแดงนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณป้าอ้วน <laughs> ก็ขออนุญาตเรียนแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันนะครับว่าขณะนี้ วัดภูม่านฟ้าของเรา กำลังจะสร้างเหรียญหลวงปู่ทวด ซึ่งมีทั้งหมดสองแบบสองแบบด้วยกันนะครับก็คือ แบบที่หนึ่งและแบบที่สองเดี๋ยวก็จะขึ้นภาพให้กับทุกท่านได้ดู นะครับก็คือแบบของที่ เหรียญรุ่นแรกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็แบบของผมนี่ก็จะเป็นแบบที่ไม่มีไม่มีคำว่าไม่มีอักษรนะครับผมจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับก็ได้มาให้หลวงพ่อท่านพิจารณาแบบแล้ว ส่วนว่าการจองการอะไรต่างๆเราก็จะจองไปในทิศทางเดียวกันที่เดียวกันเว็บเดียวกันที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าใครจะโอนเงินนะครับโอนเข้าบัญชีวัดอย่างเดียว อย่าโอนให้คนอื่นที่แอบอ้างต้องบัญชีวัดภูม่านฟ้าอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็การจองรายละเอียดยังไงก็จะแจ้งให้ทราบทั้งเพจทางเพจอีกทีหนึ่ง นะครับก็ขอแจ้งให้ คณะลูกศิษย์ลูกหาวัดภูม่านฟ้าทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันครับผมครับ
ครับเห็นภาพแล้ว ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับหลายๆท่านที่ ถามหรือคอมเมนต์มาใน ช่อง Facebook ภีมสวนบุกุลาของผมหรือว่าในช่อง YouTube ภีม Amulet หรือว่าสวนบุกุลาหลายๆท่านนะครับก็คงจะ กระจ่างผมคงไม่เข้าไปตอบ แล้วก็ในหลายๆประเด็นที่หลายๆท่านสงสัย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับว่า ตอนนี้ท่านหลวงพ่อท่านอนุญาตให้สองท่านนั่นก็คือป้าอ้วน กับท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์นะครับเป็นผู้จัดสร้างเหรียญหลวงปู่ทวด ซึ่งกระบวนการในการ ทำ เหรียญจัดสร้างเหรียญมันก็มีขั้นตอนมีกระบวนการของมันอยู่ บางทีก็เป็นเรื่องที่ เรา ไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือนำมากล่าวได้ทั้งหมดนะครับก็ได้นำเสนอ ในช่วงที่เป็น สาระสำคัญหรือว่าเป็นช่วงที่สำคัญให้ทุกท่านได้เห็นเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ เกิดคำถามหรือเกิดสงสัยอะไร จากภาพชุดนี้ก็คงจะกระจ่างนะครับ ในการ โอนเงินในการจองต่างๆนี่ก็จะไปเข้าบัญชีของวัดอย่างเดียวนะครับไม่มีบัญชีของบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นทุกท่าน สบายใจได้จุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าบัญชีวัด คือบัญชีเลขตัวไหนที่ทางวัด ใช้ในการรับบริจาคตัวนี้เพราะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมคิดว่าต้องมีพวกที่ เห็นประโยชน์ มาแสวงหาประโยชน์ตรงนี้อาจจะมีการ ทำบัญชี แปลกๆขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็ฝากทุกท่านที่ อยากจะได้ เหรียญหลวงพ่อนะครับใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งนะครับในการเข้าไปดูเพจต่างๆว่าใช่เพจของจริง ไม่ใช่ของพวกมิจฉาชีพนะครับ ส่วนในเรื่องว่าทำไม สร้างพร้อมกันแล้วไม่เป็นเหมือนกันนะครับอันนี้แต่ละท่านก็มีศรัทธาต่อหลวงพ่อมีศรัทธาต่อวัดภูมันฟ้าก็อยากจะสร้าง นะครับและท่านก็มีไอเดียของท่านเองอันนี้เราเราคงไม่ไป ก้าวล่วงมากนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับในเรื่องการจองของท่านพันโทไพโรจน์จะเริ่มให้จองเมื่อไหร่เดี๋ยว วันอาทิตย์ที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผม เดินทางไปพัทยาไปสัมภาษณ์ท่านแล้วก็ จะมีรายละเอียดทั้งในช่อง YouTube ของผมเองแล้วก็ในเพจ เฟซบุ๊ก ของผมเองด้วยแล้วก็เพจของท่านอาจารย์ด้วยทั้งหมดผมเป็นแค่ผู้เสนอข่าวผู้ให้ข้อมูล ให้ความกระจ่างในหลายๆเรื่องกับทุกท่านนะครับแต่ผมไม่ได้มีส่วนไปเกี่ยวข้องได้ไปทำอะไรบางคนคอมเมนต์มาเหมือนกับ โอ้ผมเป็นผู้จัดการวัด <laughs> ต้องไปทำโน้นทำนี้อันนี้ เอ่อบางทีผมอ่านไป ก็ขำนะครับบางอันก็อ่านไปก็รู้สึก มีอารมณ์อยู่เหมือนกันเพราะว่าบางที คือเราคนที่รับ สื่อกลางประสานสื่อกลางประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็รู้ปัญหาบางเรื่องมันไม่ใช่ว่าทุกเรื่องมันจะราบรื่นไปหมดมันก็มีปัญหาแต่ว่า ทุกอย่างมันถ้า คุยกัน แก้ปัญหาร่วมกันมันก็จบ นะครับทั้งท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์แล้วก็ป้าอ้วนท่านก็มีรูปแบบในการจัดสร้างของท่านเอง นะครับแต่ว่าทุกทั้งสองท่านนั้นมีใจอันบริสุทธิ์ที่อยากจะช่วยสนับสนุนหลวงพ่อแดงอยากจะช่วยสนับสนุนวัดภูม่านฟ้า ให้จัดสร้างเมืองศรีหนคร ให้บรรลุตาม ที่หลวงพ่อแดงท่าน ตั้งปณิธานเอาไว้นะครับ ส่วนพวกเราก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้ จับจอง เหรียญหลวงปู่ทวดของวัดภูม่านฟ้า ถ้าท่านไหนชอบแบบไหน ก็สามารถ เลือกได้นะครับ ส่วนหรือใครจะชอบทั้งสองแบบก็สามารถเข้าไป จองได้ทั้งสองแบบนะครับ เดี๋ยว ในคลิปนี้ก็ไม่อยากจะ พูด มากเดี๋ยวรอ ในส่วนของของท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์เดี๋ยวผม วันที่สามสิบก็จะได้ นำรายละเอียดทุกอย่าง กระบวนการ ตั้งแต่ท่านได้ รับอนุญาตจากหลวงพ่อแล้วท่านมีแนวคิดยังไงออกแบบยังไงซึ่งรายละเอียดเหรียญของท่านเนี่ย ถ้า เท่าที่ท่านส่งข้อมูลมาให้ผมนี่ ข้อมูลท่านนี่น่าอัศจรรย์มากนะครับคนออกแบบนี่ มีไอเดียซ่อนปริศนา โค้ด ในเหรียญ นะครับอันนี้รายละเอียดผมจะยังไม่พูดเดี๋ยวจะให้ท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์ท่านได้เล่าเองในวันที่ผมไปสัมภาษณ์วันที่สามสิบนะครับ ถือเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่อยากได้เหรียญหลวงปู่ทวดของที่จัดสร้างโดยท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์เราจะมีเคล็ดลับ มีจุดให้ท่านสังเกต ว่าทำไมเราไม่ต่อโค้ดทำไมเราไม่มีตัวหนังสือ แต่ เรามีรายละเอียด จุดไหน ซึ่งมันเป็นงาน ศิลป์ช่างที่เขาจะต้องใช้ จินตนาการซ่อนปริศนา อะไรสักอย่างหนึ่งไว้ในเหรียญเพื่อให้เห็นว่า นี่คือเหรียญของจริงนะครับคนที่ไปเลียนแบบก็จะไม่รู้ว่า เขาซ่อนอะไรตรงนี้ไว้ เหรียญหลวงปู่ทวดจะมีอยู่สองแบบแบบมีตัวอักษรก็คือ แบบที่ป้าอ้วนท่าน จัดสร้างขึ้นมานะครับ ส่วนอีกแบบคือของท่านไพโรจน์หนึ่งเขาจะเรียกว่าแบบไม่มีตัวอักษร นะครับ โดยทั้งสองแบบนั้น สามารถสั่งจองได้พร้อมกันนะครับในเว็บไซต์เดียวกันลิงก์เดียวกัน แต่ว่าตอนนี้เว็บไซต์นั้นกำลังอยู่ในระหว่าง ปรับปรุง ข้อมูลให้ครบสมบูรณ์ทั้งทั้งสองแบบอยู่นะครับต้องอดใจรออีกนิดหนึ่ง นะครับแต่เท่าที่ ท่านอาจารย์ไพโรจน์ท่านพันโทไพโรจน์ท่านให้ข้อมูลผมมาก็คือว่าการจองหลวงปู่ทวดวัดภูม่านฟ้า ให้เข้าไปในลิงก์ที่วางไว้ซึ่งมีอยู่สองแบบก็คือแบบมีอักษรและแบบไม่มีอักษรให้เลือก เลือกเป็นชุดชุดละห้าองค์เพื่อความสะดวกในการจัดส่ง ใส่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรตามช่องที่ให้ไว้ โอนเงินตามยอดที่ระบุในใบจองเข้าบัญชีของวัดเท่านั้นนะครับ การจองจึงจะถือว่าสมบูรณ์ นะครับ จากนั้นก็ต้อง โอนเงินและก็ อัปโหลดแจ้งสลิปการโอน นะครับซึ่งหากมีข้อสงสัยก็สอบถามได้ที่ ไลน์ แอด ภูม่านฟ้านะครับซึ่งก็จะเดี๋ยวก็คงจะเปิด ให้ ทุกท่านได้เข้าไปแอดเป็นเพื่อนแล้วก็สอบถาม ข้อมูลนะครับซึ่ง ช่วงนี้ยังอยู่ซึ่งท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์ไปคุยกับหลวงพ่อคุยกับป้าอ้วนแล้วก็คงจะปรับ ให้มัน มีความสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับใครที่ จอง เวลาคนจอง เป็นร้อยเป็นพันหรือเป็นหมื่นในวันหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับ การดำเนินการได้นะครับในแบบที่ท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์ท่านทำ นะครับ แต่ว่าทั้งหมด รออีกสักนิดหนึ่งนะครับท่านอยู่ในระหว่างแก้ไข ให้มันสมบูรณ์อยู่นะครับ ส่วนประเด็นที่หลายคน ที่จองผ่านเพจป้าอ้วนไปแล้ว ก็จะสงสัยก็จะเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วของ ที่จองเข้าไปแล้วจะทำยังไงนะครับเท่าที่ผมสอบถามท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์ก็ ท่าน ก็จะให้เจ้าหน้าที่เขาคีย์ข้อมูลเข้าให้เข้าในระบบให้นะครับ พอเข้าในระบบให้แล้วก็ ต่อไปก็จะไม่ให้จอง ผ่านทางเพจแล้วแต่ก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลในเพจได้อยู่นะครับ อันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับในการที่เท่าที่ข้อมูลท่านพันโทไพโรจน์ให้ข้อมูลผมมาในเรื่องเกี่ยวกับการ จองนะครับเดี๋ยวรายละเอียดทุกอย่าง ในวันที่สามสิบ มีนาคม วันอาทิตย์นี้นะครับ ผมจะไปสัมภาษณ์ท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์เพื่อที่จะให้ทุกท่าน ได้เข้าใจในทุกขั้นตอนทุกขบวนการทั้งหมดเลย นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ขอบคุณครับสวัสดีครับ